เริ่มครับช่วงแรกไทยกับอินโดนีเซียครับ บอลยังเป็นของทีมไทยนะครับ ที่สอนให้ ทิสซงโดกระดกต่อขึ้นไป อ้าวเตะวืดเราหลบมาแล้วเกือบได้ประตูครับว่าเขาสกัดวืดเองแล้วยิงอ้าวเรียบร้อยเลยครับโอ้โหดูทิศทางบอลนี่สัมผัสบอล
โอ้โหพิรพัฒน์โนชยาครับ
2-3 ครั้งเองครับ <laughs> พิรพัฒน์
ครับ
ไม่ถึง5 นาทีนำแล้วครับทีมไทย
ก่อนแข่งฝนตกลงมานะครับ พีรพัฒน์โนชยานะครับเป็นคนยิงประตูแรกใน AFF Suzuki ครับครั้งนี้ให้กับทีมชาติไทยครับ
และเป็นคนเดียวไม่ได้อยู่ในชุดที่เล่นกับออสเตรเลียนะครับ
ครับ ดูเตะวืดแล้วสิโรจน์ตามเข้ามานะครับแล้วสกัดมาเข้าทางแล้วพีรพัฒน์เติมไปได้จังหวะไม่จับเลยครับซัดด้วยซ้ายครับ
นี่ครับ
เสียบมุมเข้าไปสวยงามครับดูลูกยิงของพีรพัฒน์ครับโอ้โห
จาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับพิรพัฒน์โนชยา
รวมทั้งผู้รักษาประตูด้วยนะครับตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับโปรยปลายอยู่แต่ว่าก่อนแข่งนี้ตกลงมา
มงอ้าวโอ้ชนคานครับมา โอ้โหธีรศิลป์ ไม่ถึง5 หลาครับโอ้โห เสาแรกมานะครับ นี่ครับภาพช้าครับ
ครับ ลูกเปิด ของสารัต นะครับแม่เทคตัวหม่งนะครับ
โอ้โห3 หลาครับ เราเสียหลักไปแล้วนะครับปทุมก็เสียตำแหน่งนะครับธนบูรณ์เสียหลัก
ครับ
เขาเปิดไม่แม่นเอง อดิกหลอกอยู่
นะครับเตะที่โอ้โหจังหวะนี้มีโอกาสปั่นโค้งครับ ลิสกี้โปล่า อินโดนีเซียหลังผ่าน10 นาทีนี่ ตอบโต้ทีมไทยได้ดีนะครับ มีโอกาสยิงครับ
บอล ครับบอลชิดเท้าหลักนะครับทำให้บังคับยากนี่ครับชิดเท้าขวาตอนวางเท้านะครับ
ก็ตั้งใจจะปั่น ลูกโมงครับต้องระวังแล้วครับโบอาสแล้วขาดยิงฉลับกวินปัดครับโอ้โหเกือบได้ครับอินโดนีเซียเกือบตีเสมอแล้วนะครับบอลฉลับ กวินลอยตัวปัดออกไปครับ โอ้โห10 นาทีแรกกับ10 นาทีที่กำลังจะถึงนี่อินโดนีเซียทำได้ดีครับ
อันตรายจริงๆครับสำหรับโบอัสหัวหน้าทีมนะครับ ยิงฉลาบอดิศร
โอ้โห
พุ่งปัดถึงนะครับ
เอาละครับมีพื้นที่ พิรพัฒน์เตรียมวิ่งอ้อมหลังครับ ชนาธิปให้เป็นพิรพัฒน์ได้ครับ เปิดเข้าไปช่องเอาแล้วครับโอกาสของชนาธิป
จิ้มลูกนี้เข้าครับโอ้โห
เรียบร้อยครับข้ามเส้นไปแล้วโอ้โห
ว่าชนาธิปนี่เล่นสองเท้าสุดเส้นหลังครับ
แม่ ครับเป็นถึงธีรศิลป์จนได้ครับแหย่เท้าเข้าไปครับโอ้อินโดนีเซียล้มด้วยครับมาเกมดูเป็นรองอยู่นะครับ
คือเริ่มต้นจากซิโรจน์นะครับทางซ้าย
ครับ เล่นกับชนาธิปแล้วก็พิรพัฒน์นะครับเดี๋ยวดูครับ 2-0 ครับ
เกมทีมไทยก็ตื้อไปพักใหญ่ๆเลยนะครับโอ้
ครับ ดูจังหวะนี้ครับพีรพัฒน์เล่นกับซิโร่เสร็จพีรพัฒน์ให้ช่องชนาทิพย์ หลอกหนึ่ง หลอกสองเข้ามาสกัดกันล้มไปเองครับมา เหมือนกับเสียหลักครับทางด้านบัสนาครับบัสนาเสียหลักในจังหวะการที่สกัดบอลจากชนาทิพย์แล้วก็ถึงเท้าของธีรศิลป์นะครับ อันดิกครับข้างในรออยู่เสาสองมีโบอาสอีกคนนึงแต่ว่าไม่แม่นพอครับ บอลอยู่กับชนาทิพย์
หมดเวลาครับ ทีมไทยได้ประตูเร็วนะครับลูกแรกจาก ธีรพัฒน์ นชยานะครับหลังจากนั้นนาทีที่36ธีรศิลป์ ทำประตูที่2ให้ไทยนำในครึ่งแรก 2-0 ครับ ก็เคยอยู่ในชุดแชมป์ร่วมกับโค้ชเทอศักดิ์นะครับสำหรับ โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์นะครับ
ครับผม
เป็นชุดเดียวกันนะครับ
ใช่ครับชุดเดียวกันเลยปี2002ครับ
นะครับเกมเริ่มครับ ครึ่งหลัง
ทิ้งไปเลยนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ เอ้าได้ครับลูกกากาศครับโอ้โห
เอ้า โอ้โห
เป็นประตูที่อินโดนีเซียต้องการครับ 2-1 ครับ
บอลจากด้านข้างนะครับขึ้นมงโบอัสนะครับ ดูครับ มีริสกิโบราด้วย กับลูกกลางอากาศ กับริสกิโบรา แนวรุก เปิดจากด้านซ้ายนะครับ
ครับ ดึงจังหวะหลอกที่สองโดนแล้วเปิดครอสเข้าไปนี่เทคตัวหม่งนะครับโบอาสตกพื้นครับแหมนี่ครับ ตัวอันตรายของอินโดนีเซียทำประตูได้นะครับทั้งสองคนเลยนะครับริซิโปล่าแล้วขึ้น ก่อนที่จะถึงปทุมนะครับและอดิศรครับ โบอาสหม่งเข้าไป แต่คนเปิดนี่คือคนนี้นะครับ ริสกี้โปล่า
ลิลิปาลี่ ถ่ายกันใกล้ๆหาจังหวะโยนยังไม่ได้ เปิดเข้ามา มงอีกแล้วเอ้าโอ้โหลูกกลางอากาศอีกแล้วครับ 2-2 โอ้โหเป็นเลอบี้ครับ ไม่ถึง5 นาที
ดีใจท่าเดียวเจมี่วาร์ดี้แล้วครับทีมชาติอังกฤษ2 เท่าครับ โอ้ลูกครอสจากด้านข้างนะครับทั้ง2ลูกซ้ายและขวานะครับทำให้อินโดนีเซียตีเสมอเป็น 2-2 ครับ จากเลอบี้ซึ่งเป็นศูนย์หน้าคู่กับโบอาสครับศูนย์หน้าคู่ทำได้ทั้ง2คนเลยครับเอาแล้วครับ
ไม่ได้คืนเร็วนะครับ
กลับมา ครับ คนเปิดคือเบนนี่นะครับเบนนี่ครอสเข้ามาโด่งมาที่
เบนนี่
เสาสองครับมงย้อนมาเสาแรกเรียบร้อยเลยครับ2 เท่าครับ
อดิศรยืนห่างนะครับแล้วไม่ได้ขึ้นด้วยดูนะครับ
ไม่มีใครบล็อกด้วยครับลูกเปิดเข้ามา
ด้านข้างนี่ต้องปิดไม่ให้เปิดเข้ามาก่อนนะครับเพื่อป้องกันลูกกลางอากาศ นะครับแย่งได้ ชนาธิปจ่ายให้อาครับหลุดแล้ว ยังยิงโอ้โห
พลิกแล้วยิงนะครับบอล ติดเท้านี่ครับธีรศิลป์
นี่เต็มข้อนะครับแต่ว่ากดไม่ลงเท่านั้นเอง
ครับ บอล3จังหวะครับจากธีรพัฒน์ชนาธิปและธีรศิลป์ครับ ดูครับ บอลมาถึงมาโดนหลังแล้วก็ต้องหาจังหวะแต่งนิดนึงครับแล้วซัดเลยครับ
สหรัฐครับเปิดฟรีคิก ชกออกไปได้ว่ามีผู้เล่นไทย3คนเลย
ลูกสูตรครับมงย้อนมาได้ไหมครับโอ้โหแม่พลาดไปครับ
โอ้โห ว่าบอลลอยมานี่คิดว่า
ยังดักไว้ได้ครับสารัตไม่ออกครับ ทีมไทยบุกหนักขึ้นเรื่อยๆครับ
ธีรทร ย้อนให้สารัตไหลให้เอาครับได้ยิงลูกนี้โอ้โหเน้นๆเลยครับว่าต่อกันสวยครับ
เต็มข้อเลยครับ นี่ครับ
ลูกนี้นี่ บรรจงไม่เหมือนซ้อมครับเหมือนลูกซ้อมมา
ครับเอาคืนเอาคืนครับ ถ้าดีใจเอาคืนครับธีรศิลป์
แบบเจมี่วาร์ดี้นะครับที่
ครับ ท่าดีใจ ที่ เจมี่วาร์ดี้ใช้ในกับทีมชาติอังกฤษ อินโดนีเซียเริ่มก่อนครับในลูกที่ตีเสมอ
คือประตู
ทีมไทยแล้วคืนเลยครับธีรศิลป์
ครับประตู ที่2กับที่3ของทีมไทยนี่คือเล่นต่อเกมกันนะครับ
ครับ
ต่อ หลายจังหวะแล้วก็หลายคนนะครับที่ต่อเกมกัน
3-4 จังหวะแล้วก็ได้ประตูสวยครับจังหวะนี้ดูครับ
ครับ
ธีรทร ดูครับสารัตตั้งให้เลยครับวิ่งมาซัด เบียดเสาเข้าไปแล้วครับธีรศิลป์
ยิงอย่างนี้นี่สามารถทั้งบังคับได้ทั้งทิศทางทั้งน้ำหนักนะครับ
ครับ
เป็นลูกซ้อมครับจับแล้ว คืนหลังนี่วิ่งเข้ามา
ใส่เต็ม
ใส่อย่างเดียว
เลยครับนั่นแหละครับ จังหวะ2ตามเก็บเอ้าเป็นโบอาสตามเก็บได้เอาครับโบอาสได้บอลยิงติดบล็อกโอ้โห super save เลยครับกวินเอาครับจะสวนกลับครับ จังหวะ2ไม่มีใครลงมาเล่นครับเมื่อสักครู่ คือมงสกัดได้แต่เมื่อสักครู่แต่ว่า โดนเก็บจังหวะ2แล้วลุยเข้ามาใหม่เนี่ยครับจังหวะที่ธนบุญมงแล้วไม่มีใครครับตรงกลางทำให้คาโมโน่มงให้ตัวเก่งเขาครับโบอาสเข้าขวาก็ต้องยิงแล้วนะครับยิงยัดเข้าไปเลยครับโอ้โหแล้วกวินปัดไปแถวนั้นครับ
เห็นช้าครับชะปุยคืนกลับมา พลิกแล้วครับหาครับเลี้ยงจี้เข้าไปมีไหมอ้าวครับโล่ง
โอ้โห
โอ้โหธีรศิลป์แฮตทริกเลยครับ
ครับ
ว่า
โอ้โหง่ายๆเลยครับมาจบตรงนี้ครับ
จบเลยครับ
3 ประตูครับธีรศิลป์แดงดา
2 นัด 5 ลูกครับ2 นัดแบบต่อเนื่องเลยนะครับธีรศิลป์แดงดา
เป็นดาวซัลโวมา2สมัยครับ ยิงได้4ประตูในปี 2008 ปี 2012 ยิงได้5ประตูครับ
แต่ไม่เคยเป็นแชมป์
ครับแต่ครั้งนี้มาแล้วครับ3ประตูในนัดเดียวครับธีรศิลป์
จากสหรัฐนะครับ
แฟนครับ ให้เสา2เลยครับสวยมากครับ
เป็นสถานการณ์ที่ทีมไทยต้องบอกว่าเอาตัวรอดนะครับ
ครับ อย่างที่โค้ชทศศักดิ์ใจมั่นนะครับได้วิเคราะห์เอาไว้นะครับว่า
มั่นใจว่าเอาตัวรอดได้
ด้วยอาจจะสภาพร่างกายจะล้าบ้างแต่การเอาตัวรอดยังมีอยู่ แต่ที่ต้องปรับเนี่ยครับการเสียประตู2ลูกครับ ชนะไป 4-2 ครับ